กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการในช่วงของ MOM Share ค่ะ วันนี้มีเทคโนโลยีดีๆ
ค่ะ
มาฝากกัน
อื
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านไหนที่มีลูกเล็กเนี่ยนะคะต้องมีเลยละค่ะเทคโนโลยีนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นถุงเท้ามหัศจรรย์รู้ทันลูกน้อย
ม ฮะ เทคโนโลยีกับ อ๋องง
นะงงไหม
ช่วยอะไรคะ
ช่วยอะไรคะไปชมกันเลยค่ะ
Mom Share.
สวัสดีค่ะ Mom Share ไอทีวันนี้พบกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ วันนี้จะมีสาระดีๆทางด้านไอทีมาฝากคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้แนะนำอุปกรณ์ที่ชื่อว่าถุงเท้ามหัศจรรย์ค่ะ เขามีชื่อเรียกนะคะ ถุงเท้ามหัศจรรย์นี้ชื่อว่า Owlet ค่ะ ถุงเท้าที่ว่านี้นะคะ เขาจะฝังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีความสามารถคล้ายๆกับอุปกรณ์วัดชีพจรนะคะหรือว่า pulse oximeter นั่นเองนะคะ เขาจะฝังไอ้เจ้าชิปอิเล็กทรอนิกส์นี้นะคะไว้กับซิลิโคนที่มีคุณภาพสูงค่ะทำให้สามารถนำไปล้างทำความสะอาด แล้วก็นำมาใช้ซ้ำได้อีกหลาย ๆ ครั้งนะคะ อุปกรณ์นี้เมื่อสวมเข้าไปในลักษณะคล้ายๆกับถุงเท้านะคะ ไปกับเท้าของลูกน้อยของคุณเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการวัดอุณหภูมิในร่างกาย วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ปริมาณออกซิเจน การหายใจ การขยับตัว วัดได้ทุกสิ่งอย่างขนาดนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเอาไปใช้ทำงานยังไงคะ ส่งต่อผ่านบลูทูธเข้าโทรศัพท์มือถือของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ แล้วเนี่ยเอาไปประมวลเก็บเอาไว้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถนำประวัติต่างๆของลูกน้อยของคุณเนี่ยไปปรึกษากับแพทย์ได้ ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ ไม่ต้องมานั่งเฝ้าดูว่าเอ๊ะลูกน้อยของคุณนั้นจะมีอุณหภูมิสูง อุณหภูมิต่ำหรือว่ามีอัตราการเต้นของหัวใจเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยเราก็จะสามารถทราบข้อมูลลูกน้อยของคุณได้อย่างปัจจุบันทันด่วนแล้วก็รวดเร็วเพื่อที่จะไปหาคุณหมอได้ในเวลาอันรวดเร็วเช่นกันนะคะ อุปกรณ์นี้ค่ะกำลังอยู่ในขั้นของการระดมเงินทุนค่ะ เขาต้องการเงินทุน 3 ล้านบาทด้วยกันนะคะ ในการผลิตอุปกรณ์ Owlet เนี่ยนะคะ 1 ชิ้นเนี่ยถ้าจำหน่ายออกมาเนี่ยจะจำหน่ายในราคา 6,000 บาทนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ แนะนำให้เข้าไปอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ของเขานะคะที่ www.owletcare.com นะคะ owletcare.com ค่ะสำหรับรายการของเรานะคะ จะแนะนำคุณพ่อคุณแม่เสมอว่าถึงแม้เราจะมีอุปกรณ์ไฮเทคทันสมัยอัจฉริยะขนาดไหนก็ตามนะคะ แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าใกล้ชิดดูแลลูกน้อยด้วยตัวของคุณเองด้วยนะคะ เพราะว่าความรักความอบอุ่นที่แท้จริงเนี่ยก็เกิดจากคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลลูกน้อยอย่างใกล้ชิดค่ะสำหรับ Mom Share ไอทีวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่าแพ้ไอทีวันนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Mom Share.
อ่ะก็ถือว่ามีติดบ้านไว้ก็อุ่นใจนะคะ
ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้เรามีตัวช่วยมากขึ้น แต่พูดเลยว่าการที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงมากที่สุดนั่นก็คือการออกกำลังกาย
ใช่นะเหมือนแม่ตุ๊กออกกำลังกายอยู่เป็นประจำถูกต้องพลังงานล้นเหลือเลยละค่ะ
อืม อืม เอ๊ะแล้วใส่ชุดไทยนี่ออกกำลังกายได้ไหมคะ
<laughs> ก็เวลาจะพูดจะยิ้มจะไอก็ เอานะ
พี่นนท์คะถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้เรามีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากกันน่ารักน่าเอ็นดูเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
Mom Share.
เอาต่อเลยต่อเลย
Mom Share.
รับเสื้อจากทางรายการเราไปเลยนะคะน่ารักมากเลยทีเดียว
คลิปน่ารักน่ารักในวันปีใหม่นี้รวมถึงคุณผู้ชมค่ะถ้ามีคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะแบ่งปันแชร์ความน่ารักของลูกน้อยแล้วก็ครอบครัวคุณมานะคะถ้าได้รับคัดเลือกแล้วก็ได้รับเสื้อไปเลยแต่ที่สำคัญนะเราจะได้รับความบันเทิงร่วมกันคลิปของคุณมีอันเดียวในโลกแน่ๆแชร์กันเข้ามานะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ส่งมาได้ที่ Facebook Instagram ที่ momclub.mcot นั่นเองนะคะ
ค่ะ โพสต์ Instagram ก็แท็กมาก็ได้
ถูกต้องถูกต้องค่ะวันนี้เป็นวันที่13อย่างที่บอกวันนี้เป็นวันปีใหม่แล้วก็เป็นวันผู้สูงอายุด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะอย่าลืมค่ะไปขอพรผู้ใหญ่ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วพรุ่งนี้วันที่14เมษายนเป็นวันครอบครัวถูกต้องไปไหนมาไหนนะคะก็อย่าลืมนึกถึงครอบครัวเพราะครอบครัวเป็นหนึ่งสิ่งที่จะอยู่กับเราไปจนตายนะ
เนาะ เป็นวันปีใหม่ค่ะปีใหม่ไทย เป็นวันครอบครัว ยึดเหนี่ยว พรุ่งนี้เป็นวันครอบครัวพี่ครอบครัวพี่ก็จะอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเลยค่ะ
ที่กิจกรรมร่วมกัน
ก็เล่นน้ำสงกรานต์ถูกต้อง
ทานอาหารร่วมกัน งั้นครอบครัวดิฉันขอไปหาครอบครัวพี่ได้ไหมคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะคุณพี่หลังรายการ
<laughs>
MOM CLUB นะคะ
เอ๊ะ หลังรายการ MOM CLUB นะคะมาเจอ
เตรียมอาหารให้เพียงพอสำหรับเกิน4 คนนะคะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยน่องไก่ นะ
ชอบหมดเลยชอบหมดเลย
ชอบหมดเลยอ่ะก็ถือว่าบ้านไหนนะคะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เราก็อยากจะส่งเสริมแต่ที่แน่ๆค่ะ
สัญญาก่อนพรุ่งนี้ไปด้วยเย้
ถูกต้อง
มีอาหารกินแล้วพรุ่งนี้วันครอบครัว
เอาเป็นว่านะคะสงกรานต์ปีนี้ขอให้คุณผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงแต่ที่แน่ๆเลยต้องติดตามชมรายการ
ค่ะ
MOM CLUB ของเราทุกวันค่ะ 10 โมงเช้าถึง 11 โมงทางช่อง MCOT Family 14 ค่ะแล้วชมรีรันได้ในเวลา
1 ทุ่มค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ทีมงานทุกๆคนต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลากันไปแล้ว
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะไม่หยุดนะ
ใช่แล้วไม่หยุดนะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ